เมื่อวานนี้นะ
เออ
เดี๋ยวจะเอาให้ดูโอ้ยเมื่อวานไปส่งลูกชายเป็นคนที่ชอบมีปัญหากับปากไม่รู้เป็นไร
ลอกเหรอ เออ เออใช่ใช่บ่นอยู่บ่นอยู่
ตลอด
อืม
ไปส่งลูกชายเข้ามอโอ้โหนี่เดี๋ยวจะลงคลิปเดี๋ยวรอติดตามชมนะเดี๋ยวจบไลฟ์นี้จะเอาคลิปตอนที่ปากแบบปากพังอะเมื่อวานนี้เลยสดๆอย่างเงี้ยค่ะสะกิดออกมานี่มันเป็นแผ่นแผ่นแผ่นแบบ
อืม หมากแห้งอะ
โอ้
เหรอ
อะ ปัญหา ที่ชอบเกิดขึ้นกับเราก็คือปาก เมื่อไหร่ที่ลืม หรือไม่ได้ใส่ใจเขานะ เท่านั้นแหละ เกิดทันที ลองไม่ใส่ใจ ลองไม่ทาสัก2 วัน ปัญหาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เห็นปะ ที่บอกว่าเป็นปัญหาใหญ่สุดบนใบหน้า ก็คือปากชอบลอก ชอบแห้ง ชอบแตก แล้วลอกทีก็คือแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นเราจะมาทาปากด้วยจิ้วฟู เป็นการฟื้นฟูแบบเร่งด่วน มันหายไปแล้วอะนะปากไหมปากไม่มีแล้วนะ
อืมตึงหมดแล้ว
ไม่ลอกไม่อะไรแล้ว แล้วก็ถามนี่เลยค่ะ เท่านี้เขียนคิ้วออกจากบ้านจบ
จบ ง่าย